แดงงามสองจังหวัดชนกับโนดเพชรพนาแดงสองจังหวัดชนกับโนดเพชรพนา โนดกับนี่คือโนด เพชรพนาเรื่อยมู่ตุนกับก้องในเพชรปากนาครกับซ่องเส้นทองพื้นบาทกับ โนดเพชรพนากับโนดเพชรพนา แดงสองจังหวัดกับ แดงสองจังหวัดอากาศที่วิจัยเรื่อยนำจ้า ข้างในว่าแอลลังโรงเรียนเมืองครับ ท่านที่ต้องการเสื้อผ้านะครับร้านจินตนาพรตุงส่งกับโทรศัพท์ศูนย์เจนาสี่หนึ่งหนึ่งห้าเก้าสามนะครับ จินตนาพรตุงส่งจำหน่ายเสื้อผ้าสำเร็จรูปครบวงจรนะครับเสื้อผ้าห่านอวดงานแต่งานท็อป เสื้อทีมต่างๆนะครับท่านที่สนใจก็ติดต่อโกยงได้นะครับศูนย์เจนาสี่หนึ่งหนึ่งห้าเก้าสามครับ โรงพิมพ์ประยุนการพิมพ์นะครับโรงพิมพ์ประยุนการพิมพ์พิมพ์งานถ้วยพิมพ์งานคุณภาพตรงเวลาราคาไม่แพงนะครับพิมพ์งานกลางไรตรงไปประยุนการพิมพ์กับสี่แยกวัฒนนครนะครับโรงพิมพ์ประยุนการพิมพ์ ครับท่านที่ต้องการนำเชือกกองแกงนะครับติดต่อกลุ่มซิดได้นะครับนำเชือกกองแกงกับศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งนะครับนำเชือกกองแกงกับศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง ต้องการซ้อมเข้าหัวชนนะครับการเรียกใช้บริการของเอกถุงส่งหรือว่าเอกสุกเกษมนะครับโทรศัพท์ไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับศูนย์เจ็ดห้าสี่สองสามเก้าหนึ่งหนึ่งกับ ศูนย์เจ็ดห้าสี่สองสามเก้าหนึ่งหนึ่งกับเอกสุกเกษมนะครับ ซ้อมเข้าหัวเอินลานมาเยอะแยะแล้วครับ ครับรายการวัวชนทางจันทร์ส้มช่องสองร้อยยี่สิบสองนะครับขอขอขอบคุณนายกเอนะครับนายกเอกับนายกอาภินันท์ชาวลิตกับนายกอบตถาซาลานะครับขอขอบคุณสจซีนะครับสจอวยพรซีชาวลิตกับขอบคุณมากๆทีเดียวครับสนับสนุนเวลาดีๆตรงนี้นะครับนอกจากนั้นก็ขอขอบคุณกำนันกาวีศรีวิสุทธ์นะครับกำนันวัวตาพานถาซาลานะครับขอขอบคุณนายกมนฤดีศรีวิสุทธ์กับนายกอบตวัวตาพานนะครับขอบคุณมากๆทีเดียวครับ บริษัทถุงส่งปิยามอเตอร์จำกัดนะครับก็เป็นบริษัทในเครือของถุงส่งปิยากลาการนะครับ กบริษัทถุงส่งปิยามอเตอร์จำกัดกา ค่ายรถยนต์ซูซูกินะครับท่านที่ต้องการรถยนต์ซูซูกิก็ติดต่อได้นะครับ อยู่โชว์รูมใหญ่นะครับอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลยาไม้อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโทรศัพท์ก็ศูนย์เจ็ดห้าสี่หกหกสองเก้าเก้านะครับศูนย์เจ็ดห้าสี่หกหกสองเก้าเก้านะครับ ครับซื้อรถตอนนี้ดาวเพียงห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นกับดาวต่ำกับเพียงห้าเปอร์เซ็นต์ มีส่วนลดนะครับส่วนลดกับฟรีมากมายหลายรายการนะครับ ส่วนลดพิเศษของแถมหนึ่งหมื่นบาทกับบัตรลดน้ำมันอีกหนึ่งพันบาทนะครับและก็ ฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับติดต่อได้กับที่บริษัทตุงส่งปิยะมอเตอร์จำกัดนะครับ ศูนย์เจ็ดห้าสี่หกหกสองเก้าเก้าครับ ท่านที่ต้องการจะใช้รถเครื่องยี่ห้อฮอนด้าทักคันนะครับการติดต่อบริษัทตุงทงปิยากลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดนะครับ ตัวทับการศูนย์เจนาสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ถึงสองนะครับตุงทงปิยากลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดนะครับ สื่อสกูปปี้วันนี้ดาวห้าร้อยดอกเบี้ยเปอร์เซ็นต์เดียวนะครับกล้องแต้มสิบรายการ ครับก็ติดต่อตุงทงปิยากลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดนะครับสามสิบปีที่เป็นตัวแทนค่ายรถเครื่องนะครับโกคุณเจมาลีขับขยายสาขาไปมากมายยี่สิบสาขานะครับ ก็มีสาขาตุงใหญ่กาบางนาบอนรอนบีบุญบางขั้นลำทับนะครับ แล้วก็ ที่คลองถมกับสายข้าวด้วยนะครับ รถฮอนด้าเป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับ ดูว่าชนท้ายถอดสดให้สนุกต้องมีข้อมูลชัดเจนเชื่อถือได้ตัวในเด็ดตัวในดีติดต่อเสียนแก้ว โทรศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ แปด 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 ห้าย้ำอีกครั้งติดต่อเสียนแก้วศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า ศูนย์ แปด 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 ห้า ไอ้ดำมันใหญ่ว่านะไอ้ดำมันใหญ่ว่าต้องเข้าใจกัน เอาเหลือเกิน แต่ยอดไอ้แดงยาวนะก็ยอดไอ้แดงยาว ยอดไอ้แดงยาว ตีไป พักไป นี่ นี่วัดกัน ไอ้ดำกดไป ต่อไป ไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับไปแล้วหนึ่งนาที พอเลยนี่ผม ปั้นร่องนาทีนะครับปั้นร่องนาทีดำลักไป คู่นี้ดูเดือดนะครับดูเดือด ไอ้ดำโดนมีอาการ ไอ้ดำโดนปลายยอดตีไป ออกอาการเนี่ยว่าเป็นรองพันร่องรอยออกไว้ดำครับ
บังเร็ว
นี่ รู้กันมือเรา นี่ ป้าไปป้าไปนี่ไอ้ดำดื้อ นี่นี่
เอาไอ้เพื่อนเที่ยเหลือลาวไอ้ไปเรื่องลาว
ร่องไปดำขึ้นดำเออ
เกี่ยวกับที่ไอ้เด้งครบเร็วลาว
ไอ้แดงเจี๊ยบไรยอดแล้วแดงเจี๊ยบไรยอดดำไม่จบกับไรยอด แต่ถ้ามัดกับแดงไม่จบ
เด็กเมื่อเด็กในลาวไง
ไอ้แดงก็ยอดยาวแต่ไม่ใจยอดได้จัดเจนครับ นี่ ดำด้วยแดงแดงด้วยดำไอ้แดงหักคอ เอาอัดไว้ ซับลายยอดอยู่ที่แดง สมัดท่ออยู่ที่ดำ
นะครับมาดูปัดโรยพิน
นี่นี่ สมันจีก็แบบนี้แดงก็ไปไหนเหมือนกัน
มามันก้าวถึงจุดยอดได้เด้งหนูมันไม่ไปแล้ว
อ่าทีนี้มันก็เล่นได้ทั้งคู่ครับไอ้นี่ไอ้แดงว่ากัน ไอ้แดงเยี่ยวแล้ว แดงเยี่ยวแล้ว
แดงอ่ะต่างโยกแล้ว
นี่ไอ้ดำก็ต้องต้อย
ไม่มันก้าวไม่ได้ต้องเริ่มจุดยอด มันไปอ้ามุม
ที่ต่อเลยต้องเลย ที่ต่อนี่ไงนั่น ที่ต่อเลยต้อง
นาทีนี้ครับพร้อมยุบพร้อมไปด้วยกันทั้งสองไว้ครับ แดงกระจายประโยชน์มากๆก็ก้อยดำก็ ทำอะไรไม่ได้ สั้นต้องกระยันซอยก้อยดำมัน กระยันซอย <laughs> มีซอยกับแค่เดียวตายแล้ว แต่ว่าสักยิ้มบอกว่าซอยแค่เดียวถึง
ไม่เอา มันไม่เอาแล้ว ไปตาไป
สิบสองนาทีสิบสองนาทีเอา เอ้ สิบสามนาทีสิบสามนาที สิบสามนาทีสิบสามนาที สิบสี่นาทีสิบสี่นาที โนดเพชรพนาได้มู่ตุนได้ใหม่เดียวนะครับสิบสี่นาทีตอนนี้ไฟแดงก็ยังเกียดอยู่ ถ้าไปแต่ลูกเดือดร้อนกันไล่คนนั้นลูกเป็นต่อปันร่องรอยแล้วเดี๋ยวใจลูก ต้องปล่อยนะครับปล่อยไม้ครับปล่อยไม้ ใช่แดงวิ่งวัดตรงกาแฟเลยครับแต่ใช่แดงสู้แล้วก็ มีรุ่นมีเที่ยวเล็กๆ ก็จ่ายเบี้ยกันแล้วแดงเออ
ได้เลยตั้งห้าเลย
กินเจโนดกินหนอดรอดร่ามแล้วอันนี้ กินหนอดรอดซี่กันดูหนอดรอดซี่ยังไงวะ เขาเรียกไม่แกหนอดรอดซ้ำ แล้วล่ะ ได้มาเดียวกันครับ สิบห้านาทีครับสิบห้านาที หนุ่ยครับพี่หนุ่ยเดี๋ยวพอซื้อมือถือให้อันลูก ซื้อไอ้คนไปได้ลูก ไอ้คนเป็ดจะนะ เดี๋ยวขาด เดี๋ยวพอซื้อแท็บเล็ตได้ทั้งอันลูกแท็บเล็ตนั้นลูกเข้าใจไหมลูกแท็บเล็ตนั้น โหเก่งแท็บเล็ตนั้น เจ้านายซื้อแท็บเล็ตไอ้หนุ่ยมา หนุ่ยไปแล้วเจ้านาย หนุ่ยเนี่ยได้แท็บเล็ตไอ้นั่นมา <laughs> ยัยแท็บเล็ตมันเบื่อได้ โนดเป็ดปนาเรื่อยมู่ตุนครับ หน่อยมู่ย่อง เป็นควายชนะแดงงามสองจังหวัดอากาศที่วิจัยเรื่อยนำจ้าครับ ต้องเข้าใจเลยว่ามู่กับนำจ้ามันนั่งจันกัน กับโนดเพชรพนานะกับโนดเพชรพนาตัวนี้ก็เป็นควายชนะครับ ชนะด้วยครับชนะด้วยครับ
บอลไอ้อุตราได้รูปที่ยัน ได้รูปกับวัว เอาบอล ได้รูปได้หัววัว